งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
นายพลวัฒน์ วัฒนบุตร เกิดเมื่อวันที่ 17 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2506 บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก ที่โรงเรียนสี่แยกศรีอรัญวิทยา สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอประทาย สำนักงานการประถมศึกษา จังหวัดนครราชสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2530 ปีพุทธศักราช 2538 ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านหนองจิก สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอยางศรีสุราษฎร์ เข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช 2554 ณ โรงเรียนบ้านหนองบัวแก้ว อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนจาน อำเภอวาปีปทุม เมื่อปีพุทธศักราช 2556 และได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสนาม อำเภอวาปีปทุม เมื่อปีพุทธศักราช 2561 จนถึงปัจจุบัน คติในการทำงาน ความรัก ความห่วงใยที่มีต่อลูกศิษย์สามารถทำให้เขาเป็นคนดีได้ อย่าเอาความรักแปรเปลี่ยนเป็นความรุนแรงต่อเขา นายประสิทธิ์เพตรา เกิดเมื่อวันที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2506 บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก ที่โรงเรียนบ้านบุกระโทก กิ่งอำเภอหนองบุญนาค จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2530 ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนดงใหญ่วิทยาคม รัชมังคลาภิเษก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช 2559 ณ โรงเรียนบ้านหนองผง อำเภอนาดูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 และได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวงบกไผ่ล้อมวิทยา อำเภอวาปีปทุม เมื่อปีพุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบัน พลวัฒน์ วัฒนบุตร พละ ชนชู ชีพช่วย ดรุณงามเอ่ย วัดปฏิบัติบุญ เอ่ยอ้าง
ร้อยใจ
วัฒนา ศึกษาเกื้อหนุน
รวมความรักมากล่าวแทบ
ยืนนาน บุตร หญิงชายสรรสร้าง
ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้า
สืบทอดดีงาม
ใจ ครู
ประสิทธิ์เพตรา
สองมือ
ประ
ครูที่ทำให้โลกน่าอยู่
เดิมเด่นสร้างค่าครบคุณ
กลายเป็นสองมือ
ศิษย์ เสมอ
น้อมก้มกราบครูผู้ให้
สมดุล เที่ยงแท
ชี้
เพตรา ส่งศิษย์หนุน ถึงฝั่ง ตรา มั่นมิผันแปร ศิษย์ยอ ยกคุณ